เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของทางอำเภอแม่สอด โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุมและมีปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยมีการจัดองค์ประชุมโดยเว้นระยะห่างตามพระราชกำหนดว่าด้วยพระราชกำหนดฉุกเฉินอันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงการแนะนำข้าราชการภาคเอกชนย้ายมาใหม่เรื่องการประชุมคณะกรมการจังหวัดตากและหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาการรับรองวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องแจ้งเพื่อทราบถึงรายงานการปฏิบัติภารกิจจิตอาสาพระราชทานอำเภอแม่สอดเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเรื่องการจัดพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การดำเนินโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติเรื่องการเชิญชวนการใช้และการสวมใส่ผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองเรื่องสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมเรื่องสถิติการให้บริการงานทะเบียนราษฎร์งานทะเบียนทั่วไปงานบัตรประจำตัวประชาชนเรื่องการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาผักตบชวาเรื่องการรายงานสรุปการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกเรื่องรายงานการติดตามผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์เรื่องรายงานผลการดำเนินงานในประเด็นการขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องการรายงานผลการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายในคดีต่างๆเรื่องการกำหนดการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการและเรื่องอื่นๆ